ป้า มาโทรศัพท์มาแม่
นั่งกินเบียร์เย็นๆ
บ้าน
เสื้อขาวนะครับ
พอลงเฟซได้เนี่ย เฮ้ย เร็ว ไม่ใช่เวลาเลย
น้ำแข็งใสมีเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาอาจารย์คำนวณเอาข้าวไปขาย ข้าวหยังอาจารย์นี่
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าหยัง
ข้าวที่ลิ้น เออ ข้าวเจ้าละ
ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะ จักสอบนี่อาจารย์นี่ เออ สิได้จักบาท เดี๋ยวพาอาจารย์เอาคำนวณเอาข้าวไปขายครับ เต็มรถก็ประมาณบ่น่าฮอด 100 สอบเนาะ อันนี้มันเป็นกระสอบหัวอาหารนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นกระสอบปุ๋ยนะครับ กระสอบหัวอาหารนะครับ ทางนี้เพิ่นก็ขาย เพิ่นนับเป็นหมื่นนะครับ 12 กิโลนะครับ 12 กิโล 10,000 เอาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อาจารย์คำนวณสิได้จักบาท สิพอซื้อเลขอยู่บ่มื้อนี้ งวดนี้ น่าสิเหลืออีกเนาะอาจารย์เนาะ เจ้ามือเลขนะครับ เจ้ามือเลข ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็มาเลยครับ มาหาอาจารย์คำนวณนะครับ แล้วก็อันพ่อค้าเนาะ ลอตเตอรี่เนาะ คันแม่นผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ ก็มาหาอาจารย์คำนวณได้เลยนะครับ เพราะว่างวดนี้เพิ่นน่าสิซื้อหลายนะครับ
ขายข้าวทุ่มเต็มที่
นี่ครับ มื้อนี้เอาข้าวไปขายมื้อนี้ เอา ถ้าติดตามเนาะว่าอาจารย์คำนวณสิได้จักบาทเนาะ กับจักสอบเลยครับเนี่ย บ่ฮอด 100 สอบเนาะ มาฮอดหม่องที่เพิ่นรับซื้อข้าวแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าข้าวจักตันครับ พอดีฮู้จักน้ำหนักรถนำ บ่ 5,032 ตัน ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า
8210
ครับ หม่องเพิ่นรับซื้อข้าวนะครับ ช่างบึ้งครับ ไถเอาข้าวเข้าไปครับ ฮะ ตรงตรง เออ ซ้าย ซ้าย ไปนี่ อวยดากไปทางพุ้นมานี่ เออ อวยดากไปพุ้น หลายๆ เลย บ่ อวยดากไปพุ้นแหม ไปพุ้น พุ้น พุ้น ซ่องกลาง ซ่องกลาง เออ สุดเลย เลี้ยว หักสุด หักหมดเลย เออ อีก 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 หักอีก หักอีก เอาไป เออ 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 เอา เอาข้าวลงมาในบัดนี้ เอาข้าวลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจักตัน ขนมาจักตัน ค่ากองข้าวครับพี่น้องครับ ครับ มาเบิ่งครับว่าน้ำหนักรถคันนี้นะครับ น้ำหนักจักตัน 2,200 กิโล 2 ตัน 2 เอาเข้ามาว่าหั่น 5,000 กว่ากิโล แสดงว่าขนเข้ามา 2 ตัน 2 ตัน 8 ขนเข้ามา 2 ตัน 8
หนักกว่ารถไถเขาว่าแล้ว
ตอนนั้นขึ้นตาชั่งมัน 5,000 กว่าเด้ รถคันนี้ 2,200 2 ตัน 2 เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าอาจารย์คำนวณเพิ่นสิได้จักบาท บ่เมาบ่เลิกลาเพิ่นว่ามื้อนี้ ปาด อาจารย์คำนวณ เฮ็ดสองบิล <laughs> เฮ็ดสองบิลเด้อ นับครับ นับเงินครับพี่น้องครับ
เฮ็ดสองบิล ที่ลดลงบิลหนึ่งอีก
หลังจากที่เฮ็ดนามาเนาะอาจารย์ เท่าใดล่ะนี่ ฮะ จักใบล่ะ ถามก็บ่ปากเนาะ โอ้ย นับเงินนี่ก็ถือว่าคล่องพอสมควรนะครับ
ไปเลย
ได้ 42,450 บาท จักกิโล 2,830 กิโล โอ้ ขนมาเกือบ 3 ตันครับ ว่าหั่นนะพี่น้อง ได้เงิน 40,000 เท่าไหร่ก็ลืมเลย 40,000 กว่าเนาะ โอ้ คักครับพี่น้องครับ อาจารย์คำนวณ
แน่นอนครับ
ของแท้ครับ ของแท้ เอาคลิปนี้จบแค่นี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านไปถอนกับอาจารย์คำนวณซะก่อน